มาไกลสุดที่ไหนครับวันนี้ใครมาไกลสุด บางกะปิเนาะโอ้โหนี่ขับรถถึงเที่ยงคืนจะถึงเปล่าไม่รู้เลยเนี่ยใครมาจากบางกะปิ นี่บอกว่าโดยส่วนตัวก็เรียนโรงเรียนบางกะปิเหมือนกันนะฮะ นี่ วันนี้มาก็คือมันรู้สึกไงรู้ไหมเหมือนกับว่า มันเป็นงานใกล้บ้านครั้งแรกด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกรงนะเราไม่รู้ว่ามีเพื่อนคนไหนที่แอบถ่ายเราหรือเปล่าในวันนี้ นะ เดี๋ยวขอเหลียวมองก่อน อ่าบนนู้นมีหรือเปล่า หน้าไม่คุ้นนะไม่ใช่ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ นะฮะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาในวันนี้นะครับบางคนนั่งหลับไปแล้วด้วยนะฮะเห็นไหมเนี่ยคุณแม่นั่งขยี้ตาอยู่เห็นไหมคุณแม่แมสดำเนี่ย อะไรนะฮะ ยังไม่หลับนะแม่นะแต่ตาปือนะคุณแม่นะ โอ้โห อะไรนะฮะ นั่งหลับ นี่ก็เหมือนกันนะฮะเมื่อกี้เพิ่งอัดไมค์หมดหนี้มานะฮะหลับสามเทปเลย นะ ไม่รู้ใครร้องมาถึงไหนแล้วตื่นมาทีมงานมาสะกิดลุกตื่นได้แล้ว เพลียเพลียค่อนข้างเพลียนิดหน่อยฮะแต่เพลียยังไงก็อยากมาเจอแฟนๆทุกคนวันนี้ โอ้โห ขอบพระคุณมากครับ โอ้โห คุณแม่ปากหวานอีกแล้ว ชอบปากหวานตลอดเลยแก๊งนี้